547 ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลถึงพร้อมด้วยทิฏฐิทฤษฎีความรู้ ความเห็นความเข้าใจ ปัญญานั่นเองประกอบด้วยธรรมดาอย่างไร ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมดานี้ของบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือทิฏฐิก็ความรู้นี่แหละนะคือ อริยสาวกถึงความขนขวายในกิจใหญ่น้อยที่ควรทำอย่างไรของเพื่อนสหพรหมจารีโดยแท้ นะสาวกที่ปฏิบัติอริยสัจสี่สู่ความพ้นทุกข์นั้นจะ ถึงความขนขวาย ในกิจใหญ่น้อยขนขวายก็กระตือรือร้นเอาใจใส่มีน้ำใจนั่นเอง มีน้ำใจกระตือรือร้นนะมีน้ำใจ กระตือรือร้นเอาใจใส่ ในกิจใหญ่น้อยที่ควรทำอย่างไรนะของเพื่อนสหพรหมจารีโดยแท้ก็คือกิจใหญ่น้อยของหมู่มิตรดีนั่นเอง ของหมู่มิตรดีที่มีอริยศีลนั่นแหละเพราะท่านจะทำแต่กิจที่เป็นประโยชน์แท้ต่อตนเองต่อผู้อื่นทั้งนั้นแหละนะ เป็นกิจใหญ่น้อยที่จะเพื่อความพ้นทุกข์ ของตนเองและมวลมนุษยชาติทั้งนั้นแหละ นะเพราะจะขนขวายกิจใหญ่น้อยที่ควรทำของหมู่มิตรดี ถึงอย่างนั้นในขณะที่ขนขวายกิจใหญ่น้อยของหมู่มิตรดีนั้น ซึ่งเป็นประโยชน์ท่านทำประโยชน์ท่านแล้วมันจะซ้อนกลับมาเป็นประโยชน์ตน มาเป็นวิบากดีของตนนั้นเรียกว่าทำกุศล เพ่งเพียรที่จะบำเพ็ญกุศลถึงอย่างนั้น ความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขา และอธิปัญญาสิกขาของอริยสาวกนั้นก็มีอยู่ก็อันนี้ก็เป็นบุญอันนี้เป็นประโยชน์ตนละ อันนี้เป็นประโยชน์ตนที่จะเป็นบุญละ นะก็จะภาคเพียรชำระกิเลส อย่างเพ่งเล็งกล้าเลยนะโอ้โหทำอย่างแรงกล้าเลยทำอย่างกล้ากล้าแรงๆนั่นแหละ ก็จะมีความเพ่งเล็งกล้าก็คือกล้าแรงๆเลย กล้าแรงๆในการ ในอธิศีลสิกขาอธินี่แปลว่ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นะศีลที่สูงขึ้นสูงขึ้นสิกขาก็คือศึกษา ศึกษาศีลที่สูงขึ้นสูงขึ้นการละสิ่งที่เป็นโทษทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทั้งด้านจิตใจร่างกายเหตุการณ์ที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนั้นเป็นอย่างไร จากศีลห้าก็จะเป็นศีลแปดศีล10จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล นะซึ่ง ในวันต่อไปอาจารย์จะได้อธิบาย นะช่วงเวลาต่อๆไปจะได้อธิบายศีล ที่สูงขึ้นศีล 43 เป็นศีลที่สูงที่สุดของพุทธะเป็นจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลนั้นเป็นอย่างไรนะก็จะได้อธิบายรายละเอียดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเป็นลำดับนี่จะขนขวาย อาจารย์ชื่นใจถึงมีท่านพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านก็ถามมาผู้เข้าค่ายท่านผู้ชมทางบ้านก็ถามมาว่าเอ๊ะศีล43ศีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพุทธะนั้นเป็นอย่างไรนี่คือผู้ที่ เริ่มที่จะเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาเป็นผู้มีปัญญาอยากรู้ศีลที่สูงขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะนั่นแหละดีแล้ว เราก็จะพัฒนาศีลให้สูงขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ นะไปสู่ อริยศีลศีลที่เป็นอริยสัจสี่ที่สูงขึ้นที่กำจัดความอยากในแง่นั้นเชิงนี้แง่นั้นเชิงนี้ได้ดีขึ้น ประมาณการกระทำให้พอเหมาะได้เก่งขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะ อันนี้แหละเรียกว่าอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขาก็นี่แหละปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น เนี่ยปฏิบัติอริยศีลนี่แหละด้วยอริยปัญญาอย่างตั้งมั่นขึ้นไปจนกำจัดกิเลสไปได้เพิ่มขึ้นไปเป็นลำดับเรียกว่าอธิจิตสิกขาจิตเราก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับลำดับ สั่งสมเป็นอธิจิตจิตที่สูงขึ้น จิตที่พ้นทุกข์มากขึ้นมากขึ้น เรียกว่าอธิจิตสิกขาหรือว่าสมาธิตั้งมั่นในความพ้นทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เรียกว่าพ้นทุกข์มากขึ้นกิเลสตายมากขึ้นเราก็พ้นทุกข์มากขึ้น ความกลัวกังวลหวั่นไหวนะมันตายมากขึ้นมากขึ้นกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากนะมันตายไปมันเป็น กลายเป็นกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากในแง่นั้นเชิงนี้นี่ที่มากขึ้นสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น นั่นเรียกว่าสมาธิ หรือที่เรียกว่าอธิจิตสิกขา พอมันสมบูรณ์ขึ้นก็ปฏิบัติต่ออีกปฏิบัติอริยศีลด้วยอริยปัญญาอย่างตั้งมั่นเลยนั่นแหละเป็นศีลสมาธิปัญญา ในระดับอธิจิตสิกขาที่สูงขึ้นในระดับสมาธิ มันก็จะพัฒนาขึ้นไปสู่อธิปัญญาสิกขา ก็คือกิเลสมันก็เหลือน้อยลงน้อยลงกิเลสเหลือน้อยๆเราก็ต้องใช้ปัญญาในการจับแล้วก็เห็นโทษเห็นภัยของมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสแม้น้อยจะทุกข์น้อยไม่มี กิเลสนี่ขึ้นชื่อว่าทุกข์น้อยไม่มีมีแต่ทุกข์มากเท่านั้น กิเลสแม้น้อยก็เหม็นมากท่านว่างั้นนะทุกข์มากเพราะฉะนั้นแม้กิเลสแม้น้อยที่ยังแตกตัวได้อยู่ก็ต้องอ่านให้ออก ใช้ปัญญาอ่านให้ออกตั้งศีลมากำจัดปฏิบัติด้วย อริยปัญญาทำอย่างตั้งมั่นจนสลายกิเลสแม้น้อยนั่นได้ เรียกว่าอธิปัญญาสิกขา นี่เราก็ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นไปเป็นลำดับลำดับเหมือนกัน จนพ้นทุกข์ในที่สุดก็เปรียบเทียบได้ระหว่าง กิเลสที่ไม่แตกตัวเลยเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างกิเลสที่ยังแตกตัวอยู่กับสภาพที่อ้าวหมดกิเลสที่แตกตัวได้หมดอาสวะ หมดกิเลสที่แตกตัวได้แล้วมันไม่แตกตัวแล้ว มันเหลือแต่ อนุสัยหรือสัญญาเล็กๆที่ไม่แตกตัวแล้วเท่านั้นมาทีไรมันก็แพ้เราทุกทีเราก็ปราบมันง่ายๆปราบมันง่ายๆ เราก็ถือว่าเราพ้นทุกข์แล้ว นะแต่ถ้ามาแล้วมันปราบยากๆอยู่นะโหดื้อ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 ปราบยากปราบยาก มันก็ยังเป็นอาสวะอยู่ แต่ถ้า เรากำจัดมันลงไปอีกกำจัดมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน โอ้ หนึ่งไม่มาเลยสองมาทีไรเราก็ปราบง่ายมาน้อยๆเบาๆมาแล้วเราก็ปราบได้ปราบได้ แล้วก็พ้นไปแล้วมันเป็นอนุสัยไปแล้วเราก็พ้นไปแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าอธิปัญญาสิกขา นะ ของอริยสาวกนั้นก็มีอยู่นะปฏิบัติเป็นเรื่องๆเรื่องๆไปเราก็พ้นทุกข์ไป นะยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้มันไม่สามารถทำร้ายเราได้เราก็พ้นทุกข์เรื่องนั้นไป เป็นอรหันต์เรื่องนั้นไปเป็นนิพพาน เรื่องนั้นไปพ้นทุกข์เรื่องนั้นไปจบไป นะอย่างมากก็มีแต่สัญญามา สะกิดหน่อยๆแล้วเราก็ดู เราเห็นแล้วเราก็ปราบมันง่ายๆมันทำร้ายเราไม่ได้เท่านั้นเอง นะ <coughs> นะอันนี้ก็ปฏิบัติให้เจริญขึ้นไปในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็ให้พ้นทุกข์ไปเป็นตามลำดับลำดับกิเลสหยาบกลางละเอียดก็กำจัดไปเป็นลำดับ นี่แหละอธิศีลสิกขานี่ก็จัดการกับกิเลสหยาบอธิจิตสิกขาก็กิเลสชั้นกลางอธิปัญญาสิกขาก็ กำจัดกิเลสละเอียดไป โดยปฏิบัติแต่ละชั้นก็ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นทั้งนั้น นะจนพ้นทุกข์ทั้งหมดในที่สุดในเรื่องนั้น แล้วก็ไปปฏิบัติเรื่องอื่นๆนี่แหละอธิศีลอธิจิตอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขาและอธิปัญญาสิกขาของอริยสาวกนั้นมีอยู่อย่างเพ่งเล็งกล้าด้วยโอ้โหกล้าแรงๆกล้าแรงๆที่จะปฏิบัติให้เจริญขึ้น เปรียบเหมือนโค ลูกอ่อน นะโคแม่โคลูกอ่อนนะเปรียบเหมือนแม่โคลูกอ่อน ย่อมเล็มหญ้ากินด้วยชำเลืองดูลูกด้วยฉะนั้นนะก็โอ้ก็กินหญ้าไปด้วยประโยชน์ตนก็โอ้โหกินเอากินเอาประโยชน์ตน <laughs> กินเอาเป็นเอาเป็นประโยชน์ตนนะเล็มหญ้ากินด้วยก็มีฉันทะมีความยินดีเต็มใจพอใจที่จะทำอย่างแรงกล้าเลยกล้าแรงๆกล้าแรงๆเลยนะว่ามันจะอิ่มท้องเราเรากินไปยังมีความสุขเลยนะโกยประโยชน์ยังมีความสุขเลยนะโกยประโยชน์โกยประโยชน์มีความสุขนะทำแบบฉันทะนะยินดีเต็มใจพอใจสุขใจที่จะกอบโกยประโยชน์ตนนะให้ตนพ้นทุกข์อ่ะกล้าที่จะหมดอยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับละบาปมาเป็นกุศลทำใจให้ผ่องใสไป นะกล้ารับดีร้ายที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปก็โอ้โห ทำมาสนุกเลย นะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ตนนะปราบมารไปก้าวสู่พุทธะไปก็นี่แหละ ก็กินหญ้าไปมันเป็นอาหารตนนะมันเป็นประโยชน์ตนอิ่มท้องตนนะ นี่แหละ แม่โคลูกอ่อนย่อมเล็มหญ้ากินด้วยนี่ก็นี่แหละเพ่งเล็งกล้าเลยเอาเป็นเอาตายเลยกอบโกยเลยสนุกเลย นะ กล้าแรงๆกล้าแรงๆในการปฏิบัตินะไม่ยั้งมือนะนี่แหละจะขยันขยันขยันพอเห็นประโยชน์ นะชำเลืองดูลูกด้วยฉะนั้นก็อ้าวชำเลืองดูลูกด้วยนะทำประโยชน์ท่านไปด้วยทำไปพร้อมกัน พอทำประโยชน์ท่านไปท่านได้ประโยชน์ผู้อื่นได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์อีกซ้อนมาอีก <laughs> เราก็ได้กุศล ดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปมันดีอ่ะมันดีนะ นี่แหละ ที่พระเจ้าตรัสว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ สาวกทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่แหละอันนี้แหละนะประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็ทำขึ้นไป ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทคือปฏิบัติอริยสัจสี่กำจัดกิเลสไปเป็นลำดับลำดับนั่นแหละ นะแล้วก็ทำสมดุลร้อนเย็นสมดุลเหตุการณ์ไป อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอยู่อย่างนี้ว่า บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้น นี่ญาณปัญญาญาณก็คือปัญญานั่นแหละ นี่คือญาณปัญญาที่ห้าข้อที่ห้าเป็น อริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วนะก็เป็นอริยสัจสี่เป็นโลกุตระเป็นโลกพุทธะโลกพ้นทุกข์ไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนคนผู้หนาด้วยกิเลสด้วยทุกข์ด้วยความหลง นะด้วยอวิชชาความไม่รู้ ก็ไม่ใช่พวกนั้นแต่เป็นของอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วนะสาวกที่จะปฏิบัติ อริยสัจสี่สู่ความพ้นทุกข์นั้นได้ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับแล้ว